สวัสดีครับ Tanapong lugnakornpol นะครับ ขอบคุณนะครับที่วันนี้ที่เข้ามาติดตามกันนะครับ ก็อาจจะมาผิดเวลานิดนึงนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ วันนี้จริงๆแล้ว ตั้งใจจะไลฟ์ตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับ แต่ว่าติดภารกิจ ก็เลยมา พูดกันตอนนี้นะครับ มาไลฟ์สดกันตอนนี้ก็คือ ก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ติดตามนะครับ วันนี้มีเรื่องดีๆที่จะมาคุยกัน ว่าในเรื่องของ เส้นลายมือ ที่เป็นเส้นใจเรือหงส์นะครับ วันนี้ตอนทุ่มตรงนะครับ เราจะมาคุยกันในรายละเอียดว่าเส้นใจเรือหงส์ นั้นจริงๆแล้วดีไหมโชคดีจริงตาม เรือหงส์ไหมเรือหงส์มีหลายแบบครับเรือหงส์มีหลายแบบบางแบบก็ดีบางแบบก็อาจจะไม่ดีก็ได้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ตัวอย่างให้ดูนิดหนึ่งนะครับว่า คำว่าเรือหงส์เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันดีจริงตามนั้นไหมเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผมแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับโอเค โอเคผมแชร์หน้าจอขึ้นมาปึ๊บนะครับ ว่าด้วยเรื่องวันนี้นะครับที่ผม ขออภัยนิดหนึ่งมองหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ โอเคมาแล้วนะครับคืออย่างนี้ คำว่าเรือหงส์เนี่ย ก็คือเราจะพูดถึงเส้นใจที่อยู่ในมือนะครับเส้นใจคือเส้นที่อยู่เส้นบนสุดนะอยู่ใต้นิ้ว ลากจากประมาณนิ้วก้อยเข้ามาที่นิ้วมาทางนิ้วชี้นะครับอันนี้คือเส้นใจนะครับเส้นในมือเราจะมีอย่างนี้นะคือหนึ่งเส้นชีวิตก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นสมองก็คือเส้นนี้นะครับส่วนเส้นใจเนี่ยก็คือเส้นนี้นะครับเราจะลากพร้อมกันสองมือก็เป็นอย่างนี้นะครับสองมือคือเส้นใจ และถ้ามันโค้งมาเป็นรูปสวยๆรูปโค้งๆเนี่ยเราพูดว่าเป็นเส้นใจที่เป็นรูปเรือหงส์ทีนี้เรือหงส์เองเนี่ยในธรรมชาติของเรือหงส์เองเนี่ยก็อาจจะมี ความแตกต่างกันไป ซึ่งความแตกต่างนี้แหละนะครับมันจะเป็นตัวที่บอกว่าคุณภาพของคำว่าเรือหงส์ที่ดี เป็นอย่างไร เรือหงส์ที่ดีมันต้องโค้งขึ้นประมาณไหนถึงจะเรียกว่าดีแล้วถ้าเรือหงส์ที่มันมีปัญหาหรือผลในทางไม่ดี มันไม่ดีอย่างไร นะครับอันนี้สำคัญนะครับ ทั้งหลายทั้งหมดนี้นะครับวันนี้ผมจะ ไลฟ์ที่โมโน เอ็มไทย โมโนไทยโมโนไทยโมโน29นะครับหรือโมโนโฮโรนะครับมันเป็น ช่องที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับตอนทุ่มตรงนะครับไปติดตามที่เพจโน้นนะครับก็คือโมโนไทยโมโนโฮโรแล้วก็ โมโน29ที่เป็นกลุ่มของ ว่าในเรื่องของการพยากรณ์นี่แหละนะครับก็ลอง search เข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับลองเข้าไปดูตอนทุ่มหนึ่งเราจะดูรายละเอียดว่า เส้นใจที่เป็นหงส์ที่ดีที่มีคุณภาพที่ดีนั้นเส้นมันจะเป็นอย่างไรมีลักษณะอย่างไรหรือมีเส้นอื่นประกอบด้วยไหมนะครับอันที่หนึ่งเนาะอันที่สองกรณีที่เป็นเส้นใจแล้วเส้นใจมันเป็นรูปเรือหงส์ แต่เรือหงส์เป็นลักษณะอื่นๆมันมีความหมาย ในเชิงที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ ทีนี้ ทุกท่านนะครับสามารถที่จะ หลังจากที่ผม จบคลิปนี้นะครับท่านสามารถที่จะส่งลายนิ้วเข้ามานะครับขออภัย สามารถที่จะส่งลายมือเข้ามาได้นะครับโดยการสแกน QR code นะครับเพิ่มเพื่อนนะครับ QR code เพิ่มเพื่อนแล้วส่งภาพลายมือเข้ามา สแกน QR นะครับหรือพิมพ์ว่า @handhoro นี้ก็ได้นะครับ ทักเข้ามาเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วก็ส่งลายมือเข้ามานะครับส่งลายมือเข้ามาถามว่าเป็นเรือหงส์ เส้นใจเป็นเรือหงส์ไหมแล้วเรือหงส์ที่ปรากฏอย่างนั้น มีอะไรดีหรือมีข้อด้อยหรือเสียหรือไม่อย่างไรนะครับก็ เพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วก็ส่งลายมือเข้ามานะครับ ส่งเข้ามาได้เลยนะครับหลังจากที่ผม ไลฟ์ จบที่ YouTube นี้นะครับก็ส่งเข้ามาเลยส่งที่เข้าไปที่ QR code นี่แหละนะครับ แล้วตอนทุ่มตรงนะครับผมจะเข้าไปที่ Mono M Thai Mono Thai Mono Horo เนี่ย ผมจะเอา นำลายมือที่ท่านส่งมาเนี่ยไปวิเคราะห์ให้นะครับที่ช่อง Mono M Thai Mono Live นะครับ โอเคก็วันนี้ก็ มาบอกมานำกันว่าใครอยากรู้ว่าลายมือของท่านเป็นลายมือ เส้นใจเป็นเรือหงส์ไหมเป็นเรือสุพรรณหงส์ไหมแล้วเป็นสุพรรณหงส์เรือหงส์แล้วดีไหมนะครับวันนี้พบกันที่ Mono M Thai ตอน 1 ทุ่มตรงนะครับ 1 ทุ่มตรง ที่ Mono Horo Mono M Thai นะครับว่าในเรื่องของเส้นใจเรือหงส์ดีหรือไม่ดีอย่างไรติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ